ตอนนี้ก็ได้ข้ามมาฝั่งพม่าแล้วนะครับ นี่คือแม่น้ำเมยกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่านะครับ ดูนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งประเทศไทยครับ จะมีสะพานเล็ก ๆ ให้ข้ามมาครับ แม่น้ำ นี่ผมก็จะข้ามมาเที่ยวฝั่งพม่ากันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง ที่ประเทศพม่าเขาจะใช้รถนำเข้าของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหม รถหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ก็ยังมีพวกเวฟอะไรนะครับ ใช้กันมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นรถพวกรถตู้รถอะไรต่างๆ ก็จะเป็นเนี่ย จะเป็นพวกรถมาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นร้านขายโทรศัพท์นะครับ ขายอุปกรณ์การไฟฟ้า ต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นตลาดเล็ก ๆ นะครับ ของฝั่งพม่านะครับ แต่ฝั่งพม่านี่ส่วนมากเขาจะใช้ โตโยต้ากันเป็นหลักนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมีพวก ตัวนี้ ตอนนี้ก็จะมา ซื้อขนมจีนของพม่ากันนะครับ ตอนนี้เราจะมาซื้อขนมจีนนะครับ อามะนาเซ
ไอ้เนี่ย
นาเซ
ไอ้เนี่ยเข้ามา
เขาก็พูดได้เขาก็พูดภาษาไทยได้อยู่นะครับ ผมก็พูดภาษาได้ภาษาพม่าได้นิดหน่อย ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ